คุณเคยได้ยินเสียงคนร้องจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหม บางที อาจเป็นเสียงจากอดีตที่ไม่เคยหายไป แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้เป็นแค่เส้นทางสัญจร แต่มันยังเป็นสถานที่เกิดโศกนาฏกรรมมากมาย หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจดจำคือการล่มของเรือโดยสารที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และว่ากันว่าบางวิญญาณอาจยังไม่จากไป เหตุการณ์เรือล่มครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี 2522 เรือโดยสารที่บรรทุกคนเกินจำนวนถูกคลื่นซัดกลางดึก หลายชีวิตจมหายไปในความมืดและบางศพก็ไม่เคยถูกพบ หลายปีต่อมา ชาวเรือและคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยาเริ่มพบเจอสิ่งแปลกๆ บางคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากกลางแม่น้ำ แต่เมื่อมองออกไป ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย บางครั้งชาวเรือเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาเรือลึกลับแล่นผ่านกลางดึก แต่เมื่อพยายามเข้าไปดูใกล้ๆ เรือกลับหายไปในพริบตา หรือว่านี่คือเรือผีที่ถูกเล่าขานมาตลอด ตำนานเรือล่มในเจ้าพระยายังคงเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึง แม้วันนี้จะไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่คนมากมายยังคงพบกับเหตุการณ์ลึกลับ คุณหลักเคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า?